ระหว่างไปที่ลิฟต์ ฉันก็บังเอิญเจอเข้ากับทีมคาเฟ่สวิตตี้ ไม่คิดว่าจะได้เจอนายนะ พวก หวัดดีคู่หู ไง ว่าไงทุกคน เพิ่งกลับมาจากทำภารกิจกันเหรอ คราวนี้ทีมเวิร์กเข้าขาสุดๆ เธอเรียกไอ้อย่างนั้นว่าทีมเวิร์กเหรอ ทีมเวิร์ก ห่วยแตก ห่วยตลอด ดีใจที่เห็นพวกเธอสนิทกันเหมือนเดิมนะ สนิทกันจนอยากจะเขกกะโหลกสักทีเลยล่ะ มิวขยับเข้ามาหาฉัน จะว่าไป เดี๋ยวนี้อัตราทำภารกิจสำเร็จของเธอเป็นยังไงบ้าง ถ้าภารกิจเดี่ยวก็ครึ่งครึ่ง แต่เธอก็ยังดูเฮฮาอยู่เลยนี่ ก็ฉันเลือกเองไม่มีสิทธิ์บ่นหรอก ฉันไม่ได้รับแต่ภารกิจง่ายๆ ที่รู้ว่าทำได้แน่นอนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ตอนนี้ฉันรับทุกภารกิจและพยายามทำเท่าที่ทำได้ อย่าหักโหมเกินไปก็แล้วกัน ไม่อยู่แล้ว แต่ขอพูดนิดหนึ่งแล้วกัน ช่วงนี้ภารกิจมันใช้เวลานานมากขึ้น ฉันเลยไม่ช่ำชองเท่าแต่ก่อน ขอเกาะนายกินสักนิดได้ป่ะ เอาสิ คืนนี้ไปกินข้าวด้วยกันเป็นไงล่ะ โห ไม่ต้องคิดเลยดิ เดี๋ยวนะ สงสัยจะไม่ได้หรอก ฉันกับยายสองตัวนี้ต้องไปตรวจคุณภาพกาแฟที่เมดคาเฟ่นะ พวกเธอรับงานแบบนั้นด้วยเหรอ เป็นหนึ่งในหน้าที่สำคัญของเราเลยฮะ เธอคิดว่าไงฟริมา ดูยังไงสองคนนั่นก็ไม่เคยจูบกันเห็นเออใช่นี่พวก นายได้เห็นเจ้าหน้าใหม่สายโหดที่เพิ่งเข้าสนามประลองใต้ดินเมื่อสัปดาห์ก่อนหรือยังล่ะ วิธีสู้เงี้ยอย่างกับสัตว์ป่าแค่ดูก็รู้สึกคึกตามไปด้วยแล้ว หวังว่าจะไม่ตกรอบไปก่อนที่จะมีโอกาสมาท้าชนกับฉันนะ ถ้าเกิดเคยประกบริมฝีปากกันแล้วแค่มองตากันก็ห้ามใจที่จะทำอีกรอบไม่ไหวหรอก คนที่คิดงั้นมีแต่เธอ แต่ดูสองคนนั่นสิ คุยเล่นกันตามปกติเลยซะงั้น ก็จริง สงสัยได้เวลาเล่นบทแม่สื่อแล้ว เอาล่ะฉันไปก่อนดีกว่า ไว้เจอกันนะพวกดูแลตัวเองด้วย เธอก็ด้วยนะ ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะ ซุบซิบซุบซิบ งึก เฮ้ยเธอสองคนซุบซิบไรกันนะ มิวตวาดใส่ชูก้ากับฟริมาและสามสหายก็เดินหายลับไป บรรดาสมาชิกทีมคาเฟ่สวิตตี้นั่งล้อมวงจิบกาแฟกันที่เมดคาเฟ่ คอฟฟี่ชูก้านี่อร่อยกว่าแต่ก่อนเยอะเลย แต่ก็ยังขาดความหวานไปหน่อยนะ คอฟฟี่มิลก็ไม่เลว ครับ อึก ซูด ฟี นี่มิล ว่า เธอได้จูบกับคู่หูยัง จู่ๆถามว่าอะไรออกมาเนี่ยฮะ ไม่เห็นจะผิดตรงไหนนี่ก็แค่ถามนะ เห็นด้วยอยากรู้ ฉันหัวหน้าเธอตอบมา เธอมันก็อ้างเป็นหัวหน้าตอนที่เข้าทางตัวเองเท่านั้นแหละ สะดวก ดูจากปฏิกิริยาเมื่อกี้ท่าทางจะยังสินะ คนเราจูบกันแล้วมันไม่มีทางจบแค่นั้นหรอก แบบนั้นมันไม่สมเหตุสมผลเลย เพราะงั้นก็พอเดาออกได้ว่ายังไม่เคยจูบกันแน่ คนที่คิดงั้นมันก็มีแต่พวกหมกมุ่นกับจูบแบบเธอตั้งหาก จริงๆก็เคยจูบแล้วล่ะ แล้วไงต่อ ก็ไม่อะไร ทำไมมีปัญหาเรื่องไง ฉันไม่ยอมเชื่อหรอกว่าทฤษฎีจูบของฉันมันจะผิดไป จะเชื่ออะไรก็เรื่องของเธอ ฉันไม่ปล่อยให้เธอปั่นฉันได้หรอกนะ ปัญหาจะอยู่ที่ฉันหรือจะอยู่ที่พวก มันก็ไม่สำคัญ จะดีร้ายยังไง ฉันก็ไม่หนีหรอก จะขอเข้าชนอุปสรรคทุกอย่างที่ขวางหน้า และคว้าใจหมอนั่นมาให้ได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในแบบของฉันเอง ชูกะ ว่า มิว โตแล้ว ซึ้งอะ นั่นสินะ เธอสองคนจะหาเรื่องกันหรือไงอะ แต่ฉันว่ายังไงก็ควรระวังไว้หน่อยนะ อย่างเดียวที่ฉันต้องระวังก็คืออย่าเผลอไปฟังเรื่องไร้สาระ จากปากเธอนี่แหละ คือฉันรู้สึกเหมือนว่าเธอกับคู่หูกำลังระหองระแหงกันเลย ว่าไงนะ พูดถูก แน่นอนว่าความรักมันไม่ได้มีแค่เรื่องจูบ แต่ก็เป็นส่วนสำคัญเลยทีเดียว เธออาจจะไม่พูดผิดไปซะทีเดียวก็ได้ ที่จริง ฉันว่าน่าจะสัก 99.99% เลย นั่นมันทั้งหมดแล้วอย่าใหญ่เบอะ ถ้าคิดว่าจะคบกันยืดเพราะแค่ 0.01% ที่เหลือ ก็โง่มาก มีแต่คนอย่างเธอแหละที่คิดงั้นน่ะ มิวซดกาแฟที่เหลือหมดในอึกเดียว ก่อนจะกระแทกถ้วยกระดาษลงกับโต๊ะ ถ้าเธอยังพร่ำงี่เง่าต่ออีกฉันไปละ ถ้าไม่ใช่เรื่องภารกิจก็ไม่ต้องทักมานะ มิวดื่มกาแฟจากแก้วกระดาษอย่างเดียวเลย แต่ทุกคนสนิทกลมเกลียวกัน ดิฉันก็ดีใจค่ะ นั่นมันกลมเกลียวกันตรงไหนเนี่ย ฉันนึกว่าจะลุกขึ้นมาวางมวยกันซะอีก ออกจะสนิทกันหรอก ที่พูดตรงๆแรงๆใส่กันได้ ก็เพราะว่าเชื่อใจกันไง หลังกลับถึงห้อง มิวก็ทิ้งตัวลงนอนบนเตียง ยกโทรศัพท์ขึ้นดู พรุ่งนี้แล้วสิ ในแอปปฏิทิน มีดาวดวงเล็กติดไว้ที่วันพรุ่งนี้ ระหองระแหงหรอ ไร้สาระสิ้นดี มิวพึมพำกับตัวเอง รู้สึกใจเต้นแรงขึ้น แค่เพียงมองวันที่ในปฏิทิน ฉันไม่มีวันยอมแพ้หรอก จะไม่ทำแค่ครึ่งครึ่งกลางๆ จะอดทนขวัญขวาย จนกว่าจะมองนายออกทุกอย่าง ก่อนถึงตอนนั้น ฉันแค่อยากให้นายรู้เอาไว้ ว่าฉันจะอยู่กับนายเสมอ จะอดทนขวนขวาย จนกว่าจะมองนายออกทุกอย่าง ชิเก่งแต่ปากชะมัดเลยเรา แล้วจะเอาไงดีนะ มิวถอนหายใจเบนสายตาไปที่ข้างเตียง บนโต๊ะข้างหัวเตียงคือกล่องใบเล็กห่อกระดาษลายน่ารัก ไม่ละ ทำไม่ได้หรอก มันไม่สมกับเป็นเราเลยสักนิด มิวเปิดกล่องและเอาของข้างในออกมาอย่างเบามือ วันถัดมาที่ห้องผู้บัญชาการ ขณะที่ฉันจัดการกับงานส่วนสุดท้ายของวัน มิวก็เข้ามาในห้อง ไงพวก ทำงานอยู่หรือเปล่า เกือบเสร็จแล้วล่ะ แป๊บนะ ไม่เป็นไรตามสบาย มิวเข้าไปในครัวและออกมาพร้อมกับกาแฟ2แก้ว เธอส่งแก้วหนึ่งให้ฉัน ส่วนอีกแก้วถือเอาไว้ในมือและนั่งลงบนโต๊ะฉัน นายทำอะไรอยู่ล่ะ อ๋อ ใช่ รายงานที่นายต้องทำทุก 2-3 เดือนหรือเปล่า ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็บอกแล้วไงให้ทำตัวตามสบายนะ มิวยกแก้วขึ้นจิบกาแฟนมและเงียบไป อึก ความเงียบชวนสบายใจทอดตัวลงปกคลุมห้อง ปราศจากความอึดอัดกระอักกระอ่วน เมื่อฉันเงยหน้าขึ้นหลังจากเสร็จงาน ก็สบตาเข้ากับมิวที่จ้องฉันเขม็ง หน้าฉันมีอะไรติดอยู่หรือเปล่า เปล่าไม่มีอะไร ก็แค่ ฟริมากับชูก้าพูดไร้สาระกวนใจฉันนิดหน่อย พวกนั้นพูดอะไรหรอ ถ้าเธอไม่สบายใจที่จะเล่าก็ไม่เป็นไรหรอก เปล่า ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ก็ได้ ปิดนายไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา พวกนั้นบอกว่าฉันกับนายกำลังระหองระแหงกันนะ ฉันรู้ว่ามันไร้สาระสิ้นดี แต่ถึงจะฟังดูงี่เง่า แต่ฉันก็อดคิดตามไม่ได้ มิลคือ เอ๊ะ อย่าเข้าใจผิดล่ะ ฉันไม่ได้คิดว่าความสัมพันธ์ของเรา มันไปได้ไม่สวยหรอกนะ ก็แค่ ฉันเกิดรู้ตัวขึ้นมานะ ว่าเส้นทางข้างหน้ามันยังอีกยาวไกล ฉันนึกว่าเริ่มได้เห็นผลลัพธ์จากความพยายามที่ทุ่มเทไปแล้วเชียว นึกว่ามีอะไรคืบหน้าบ้างแล้ว แต่แค่คำพูดโง่ๆออกจากคนเง่าๆ ก็ทำฉันหวั่นไหวซะแล้ว จนอดคิดขึ้นมาไม่ได้ว่าพวกนั้นอาจจะพูดถูก วิธีที่ฉันเลือกมันใช่วิธีที่ดีที่สุดแน่แล้วหรือเปล่าล่ะ หรือฉันควรจะลองเดินทางอื่นบ้างกันแน่ มิล ก่อนที่ฉันจะทันได้พูดอะไร มิลก็ส่ายหน้าและลุกขึ้น เฮ้อ ในหัวฉันมันสับสนไปหมดแล้ว รีบไปกันเถอะ เธอโอเคแน่นะ ฉันไม่เป็นไรนะ อุตส่าห์ตั้งตารอวันเดทวันนี้ของเรามาตั้งนานเชียวนะ เรามาถึงยังเขตดาวเทาของอาร์ค เราทานข้าวด้วยกัน ลองชิมคอฟฟี่มิลจากหลายคาเฟ่ ตระเวนดูของไปหลายๆห้าง เดินเล่นไปตามท้องถนน และสุดท้ายก็มาจบที่ร้านเกมอาร์เคด เอ๊ะ นั่น เครื่องแข่งต่อยนี่นะ ลองเล่นกันหน่อยไหมอ่ะ เราไม่ได้ดวลกันมาตั้งนานแล้วนี่ นายก่อนเลย มิวดันฉันเข้าไปข้างหน้า จนฉันไปยืนอยู่หน้าเครื่องที่มีตุ้มห้อยรอให้ต่อย ฉันตั้งท่าอย่างระมัดระวัง ยัก ว้าว ใช้ได้ใช้ได้ เลข3หลักบนจอคะแนนพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว จนไปหยุดที่ 712 คะแนน ไม่เลวเลยนะเนี่ย ได้แค่นี้เอง แบบนี้ฉันชนะชัวร์ มิวตั้งท่าและปล่อยหมัดตรงเฉียบคม จอคะแนนขึ้นเลข 999 พร้อมเสียงประกอบที่ฟังดูไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรนะ คะแนนเต็ม เป็นไงล่ะ อีกรอบมะ นายต้องหัดเรียนรู้ที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ให้สมศักดิ์ศรีกว่านี้หน่อยนะพวก เอ๊ะ ใส่ชื่อให้คะแนนได้ด้วย ฉันจะใส่ให้นายด้วยละกัน หลังใส่ชื่อของเราลงไป มิวก็เหม่อมองจอลำดับคะแนน ที่1มิว999 เธอนี่แข็งแกร่งจริงๆ ในทางร่างกายมันก็ใช่แหละ แต่นั่นก็เพราะฉันเป็น nikke ด้านจิตใจแล้ว ฉันเทียบนายไม่ติดเลยสักนิด มิวปัดนิ้วผ่านหน้าจอ ที่อยู่ด้านล่างสุดแทบจะไม่ติดอันดับด้วยซ้ำคือคะแนนของฉัน นายต่างหากที่แข็งแกร่ง แข็งแกร่งสุดยอดเลยด้วย ขอฉันคุยต่อจากที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ได้ไหม ได้สิ นายคงรู้ดีกว่าใครอยู่แล้ว แต่ฉันมันขี้ขลาด มิวเริ่มออกเดินพร้อมกับที่เอ่ย พอเจอเรื่องลำบาก ฉันก็จะหาทางหลบหลีก ขณะตอนที่เหมือนจะปรับปรุงตัวเองได้แล้ว ไม่กี่วันฉันก็กลับไปเป็นอย่างเก่า เพราะงั้นฉันจึงได้นับถือนายไงพวก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความแข็งแกร่งของนายก็ไม่เคยสั่นคลอน นายไม่มีวันหวั่นไหว แต่เธอก็ข้ามผ่านทุกอย่างมาได้แล้วนี่ ก็ใช่ แต่นั่นก็เพราะนายช่วย ฉันไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นหรอกนะ แต่ที่ฉันต้องแข็งแกร่งขึ้น ก็เพื่อปกป้องคนสำคัญของฉัน งั้นเหรอ เรียบง่ายกว่าที่ฉันคิดเอาไว้เลยแฮะ รู้สึกโง่ขึ้นมาเลยที่กังวลไม่เข้าเรื่อง เธอกังวลเรื่องอะไรเหรอ เอ๊ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันสินะ จะว่างั้นก็ได้แหละ มิวกางแขนยืดคลายความเมื่อย เราออกไปข้างนอกกันดีไหม ฉันเพิ่งนึกเรื่องที่อยากจะทำออกพอดี เธออยากทำอะไรเหรอ มิวชี้นิ้ว ตรงไปที่ท้องฟ้าเทียมซึ่งครอบอาร์คเอาไว้ โดมนิรันดร์เหรอ สูงขึ้นไปอีก พื้นผิว ไปหาอะไรสู้กัน ครู่ต่อมากลางซากปรักหักพังบนพื้นผิว ก็ไม่ได้ขึ้นมาบนนี้ด้วยกันแค่สองคนตั้งนานแล้วนะ ก็จริง ภารกิจของเราก็ง่ายๆ แค่เอาเสบียงกลับไปก็พอ ตรวจพบแรปเจอร์ประมาณฝูงหนึ่ง แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานแล้วนะ อย่ามาขวางทางฉันก็พอ พูดอะไรของเธอ ตัวเองอ่อนกว่าแท้ๆ หา ถ้าเป็นเรื่องแรปเจอร์ฉันแข็งแกร่งกว่านายเยอะเถอะ ระหว่างที่คุยกันไป เราก็ลัดลอดตัดผ่านซากปรักหักพังอันคุ้นเคย อีกไม่ไกลก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว นี่พวก ขอบคุณนะที่วันนี้รับฟังฉันนะ ได้คุยกับนายแล้ว เหมือนกับว่า ฉันมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเลย แต่ถ้าจะให้บอกตามตรง ฉันก็เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนแล้วนะ มิวหยุดเดิน ฮึฮึเอาอีกแล้วสิฉัน งั้นเราทำแบบนี้ทุกวันเลยก็ได้นะ ถ้าได้คุยกับฉันแล้วเธอมีกำลังใจ ช่วยให้เธอไม่หันหลังหนี งั้นเรามาคุยกันทุกวันเลยก็ได้ แต่นายยุ่งไม่ใช่หรอ แทบทุกวันคงไม่ไหวหรอก ฉันจะหาทางทำให้ได้แล้วกัน ฮิฮิล้อเล่นนะ ฉันเห็นแล้วว่านายน่ะทุ่มเทแค่ไหนเพื่อฉัน เพราะงั้นฉันก็ต้องทุ่มเทเพื่อนายให้เสมอกันสิ มาประกาศเป้าหมายถัดไปของวันนี้กันเลยดีกว่า นายแข็งแกร่งขึ้นเพราะอยากจะปกป้องคนสำคัญใช่ไหมล่ะ ใช่ งั้นฉันก็จะทำอย่างเดียวกัน ฉันจะทุ่มเททุกอย่างที่มีเพื่อปกป้องสิ่งสำคัญของตัวเองเหมือนกัน มิวหยุดพูดและมองฉันนิ่ง พักนี้ฉันคิดอยู่เรื่องหนึ่งนะ ว่า เธอไม่กลัวที่จะพูดสิ่งที่คนอื่นคงอายที่จะยอมรับเลย แล้วมันไม่ดีตรงไหนหรอ เปล่าเลย ฉันชอบเธอตรงนี้นี่แหละ เอ๊ะ มิวที่ชะงักตัวแข็งไปวูบหนึ่งห่อไหล่และถอนหายใจออกมา ให้ตายสิ เธอกระชากลูกเลื่อนอาวุธของตนและก้าวออกไปข้างหน้า คอยดูให้ดีล่ะ ฉันจะกลายเป็น nikke ที่แข็งแกร่งที่สุด และโชว์ฝีมือให้นายได้เห็นเดี๋ยวนี้เลยอะ ฉันคอยเฝ้าดูเสมออยู่แล้ว รู้อะไรไหม มิวคลี่ยิ้มบางๆให้ฉัน สำหรับคนขี้ขลาดอย่างฉันนะ เธอออกวิ่งไปอย่างมั่นใจ คำพูดสั้นๆแค่นั้นก็ทำให้มีกำลังใจล้นเหลือแล้ว หลังจากกลับมาที่ห้องผู้บัญชาการ ฉันก็อาบน้ำและทิ้งตัวลงนอนหมดแรงบนโซฟากับมิว ฮ่า เหนื่อยแทบขาดใจ เหมือนกัน ในแต่ละวันหลังจากนั้น ฉันก็ออกไปทำภารกิจกับมิวอีกหลายครั้ง แม้ตารางงานจะรัดตัว แต่ฉันก็ไม่เคยคิดข้ามมิวเลย เพราะได้เห็นแล้วว่าเธอมุ่งมั่นแค่ไหน ไม่ได้รู้สึกพอใจทั้งที่เหนื่อยแทบตายมาตั้งนานแล้วนั่นเนี่ย แล้วก็ ระหว่างศึกมากมายที่เราเข้าต่อสู้ ก็ปรากฏชัดเจนว่าฉันกับมิวมีสายสัมพันธ์พิเศษต่อกัน ถึงแม้เราทั้งคู่ต่างก็ไม่ได้พูดมันออกมา การที่เชื่อมั่นในอีกฝ่ายอย่างสุดหัวใจ ฉันมีความสุขชะมัดเลย จริงๆนะ ฮ่าฮ่าฮ่าดีใจที่ได้สู้ พูดเหมือนพวกคลั่งการต่อสู้เลยฉัน สิ่งที่ทำให้เธอมีความสุข มันไม่ใช่การต่อสู้หรอกนะ นั่นสินะ เพราะได้สู้เคียงข้างนายตั้งหาก มิวที่พิงไหล่ฉันอยู่ผงกศีรษะขึ้น เอากาแฟอีกแก้วไหม ได้ก็ดีเลย งั้นก็จัดไป มิวลุกขึ้นจากโซฟาและเข้าไปในครัว หลังเสียงกริ้งกรังดังอยู่พักหนึ่ง เธอก็กลับออกมาพร้อมแก้วในมือสองใบ เมื่อฉันจิบคอฟฟี่มิลค์เหมือนอย่างที่เธอชงให้ทุกครั้ง ก็รู้สึกว่าแก้วนี้รสชาติเข้มข้นอร่อยอร่อยกว่าแก้วไหนๆ ในบรรยากาศสงบเงียบเอื่อยเฉอย ฉันก็นึกเรื่องที่เผลอลืมออกไป บอกตามตรงนะ ฉันว่าต่อให้ไม่มีฉัน เธอก็เอาชนะทุกอย่างได้อยู่แล้วล่ะ มิว ไงพูดงั้นน่ะ แก้วใบนี้ไง มันทำไมอ่ะ นายไม่ชอบเหรอ ให้ตายเถอะ ของขวัญใช่ไหมอ่ะ ขอบคุณนะ ขอเดาว่าเธอคงคิดแล้วคิดอีก ว่าจะให้ฉันดีไหม แต่สุดท้ายแล้วก็รวบรวมความกล้าสำเร็จ นายรู้ได้ยังไงอะ ก็บอกแล้ว ฉันรู้เรื่องเธอทุกอย่างแล้ว โอเค ฉันยอมแพ้ก็ได้
兄貴と一緒にいると不安になるんだ。
เวลาอยู่กับนาย ฉันรู้สึกมีความสุข แต่ก็อึดอัดไปพร้อมกัน ทำไมอะ
柄にもなく
ฉันไม่เป็นตัวของตัวเองเลย
変な真似しちまうからだ。ばったり会うと嬉しいのも。
ฉันรู้สึกระริกระรีทุกครั้งที่จะได้เจอนาย
デートの日を
หัวใจเต้นแรงรอให้วันออกเดทมาถึงไวๆ
恥ずかしいことを平気で言っちまうんだもん。
พร่ำเรื่องน่าอายออกไปเยอะแยะ
こんな風にプレゼントを準備するなんて、
ถึงขนาดเตรียมของขวัญไว้ด้วย
ちっとも私ら。
มันไม่สมกับเป็นฉันเลยสักนิด
それでも、兄貴は変だな。
ฉันคงไม่ได้ทำให้นายรำคาญหรอกนะ ไม่เลยสักนิด เธอก็ยังเป็นเธอ มิว แค่เติบโตขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น
<laughs> 兄貴も結構キザなセリフ言うじゃねえか。
นายเองก็พูดอะไรชวนเขินเป็นเหมือนกันนี่นะพวก และฉันก็ไม่อายเลยสักนิดนี่ไง
聞いてるこっちが恥ずかしいっつうの。
เพราะคนที่อายมันคือฉันไงอะ
兄貴、わし、
พวก
覚えてるか？
นายจำที่ฉันเคยพูดได้ไหม ว่าเธออยากจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับฉันน่ะหรอ
ああ、それだ。
นั่นแหละ คือ
今また一つ
วันนี้ฉันได้รู้อีกเรื่องแล้วล่ะ
兄貴のそれでその、
ฉันอยากรู้ว่า
今日、いや、
อยากรู้ว่านาย
分からせてほしい。
โอ๊ย จะพูดยังไงดีเนี่ย
ああ、ったく何言ってるんだ私。
ไม่ต้องพูดหรอก ฉันรู้ว่าเธอหมายถึงอะไร
ああ、
ฉันก็เหมือนกัน
私も。
The torch burns brighter, higher, brighter. I got it with the power to stand out. Rising higher, see who I have become now. Take a look at the rest of me, searching for the answer, right on my way.